ตามสัญญาครับจากคลิปที่แล้วว่าจะนำสีเหลืองใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสี่ มาเทียบรีวิวกันให้เห็นจะๆว่าระหว่างสีเหลืองของทั้งสองรุ่นนี้รุ่นไหนสวยกว่ากันไอ้รุ่นที่พี่ตุ๊กนั่งอยู่นี่ครับเป็นรุ่น LX หนึ่งสองห้า White Edition ที่ขึ้นชื่อว่า White Edition เพราะว่าเขาจะมีส่วนที่เป็นสีขาวเนี่ยแต่งเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพวกฝาแต่ล้อแม็กอย่างที่เคยทำรีวิวให้ดูแล้วส่วนตัวนี้เป็นรุ่น เอส หนึ่งสองห้า เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้ทุกอย่างแค่เป็นสีใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาเท่านั้นเองเดี๋ยวจะพามาดูความแตกต่างคร่าวๆของทั้งสองรุ่นนี้ก่อนนะครับระหว่างรุ่น LX หนึ่งสองห้า ตัว White Edition และรุ่น เอส หนึ่งสองห้า ซึ่งเป็นสีใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ทั้งคู่เนี่ยมีจุดแตกต่างตรงไหนบ้างเอาเริ่มจากจุดแรกซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อของลูกค้าเลยนะไฟหน้านะครับคนที่ชอบไฟกลมเนี่ยต่อให้ราคามันสูงกว่าไฟเหลี่ยมเขาก็จะเอาไฟกลมอยู่ดีแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบไฟเหลี่ยมอะต่อให้ไฟกลมสวยขนาดไหนเขาก็ไม่เอาเพราะไฟมันกลมผมจะเอาไฟเหลี่ยมอันนี้คือจุดแตกต่างที่เห็นได้ชัดๆเลยนะครับระหว่างสองรุ่นนี้เพราะสองรุ่นนี้พี่ตุ๊กชอบมาเทียบกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันใช้ตัวถังเดียวกันเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าช่วงล่างเหมือนกันหมดล้อก็ล้อเหมือนกันมันก็เลยทำให้แบบลูกค้าจะไขว้เขวอยู่แค่สองรุ่นนี่แหละก็เลยเอามาเทียบกันให้ดูไหนๆก็มันมีสีใหม่เพิ่มขึ้นมาก็เลยเอาสีใหม่นี่แหละมาเทียบกันให้ดูเลยนะครับส่วนกระจกมองข้างไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่ามันซื้อเปลี่ยนกันได้นะครับเปลี่ยนไม่ยากกระจกมองข้างถ้าเป็นรุ่น S เนี่ยอย่างที่บอกฮะไอ้ตัวตระกูล S เนี่ยเขาจะเน้นเก็บดำมันก็เลยจะมาเป็นสีดำด้วยถ้าเกิดเป็นของ LX เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องความ bright clean clean ใสๆสว่างๆก็จะมาเป็นโครเมียมส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเน็กไทอย่างถ้าเกิดเป็นของรุ่น LX เนี่ยเขาจะมาสั้นเขาเขาจะสั้นอยู่ประมาณนี้จะมีส่วนต่างอยู่ตรงนี้ประมาณสิบห้าเซนนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นรุ่นของ S เนี่ยลงมาเกือบสุดเลยนะเหลืออยู่แค่นิดเดียวซึ่งจริงๆมันใส่กันได้ด้วยนะเคยลองใส่ละเพราะว่าถ้าเกิดเราแกะไอ้ตัวนี้ออกไอ้ตัวถังที่อยู่ข้างในนี้ก็คือเหมือนกันเลยไฟเลี้ยวก็อันเดียวกันแล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยก็คือล้อล้อสีขาว LX ตัว White Edition จะมาพร้อมกับล้อนี่เป็นสีขาวสะอาดเลยซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นสีเทาเข้มๆส่วนรุ่น S ก็ยังใช้ล้อสีเดิมก็คือสีดำแต่ด้วยความที่เป็นสีใหม่เขาก็เลยแอบมีสติกเกอร์ขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้ใหม่แค่สีมันมีสติกเกอร์อะไรใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยจะเป็นสติกเกอร์แบบอะไรอ่ะมีมิตินิดหน่อยไอ้นี่เขาครอบมาเฉยดึงเลยแล้วกันนี่จะได้เห็นชัดๆสวยอยู่นะส่วนจุดที่มันแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่น White Edition เนี่ยเขาจะมาพร้อมเบาะสีน้ำตาลส่วนรุ่น S เนี่ยก็จะมาในเบาะสีดำเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือนี่สติกเกอร์ลายใหม่ล่าสุดเป็นของปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับก็จะมาเป็นแบบแนวแนวสามมิติ เป็น สาม ดี อะไรประมาณนี้มันก็ดูสวยดูมีมิติเพิ่มขึ้นนะสวยก็รุ่นเก่าเพราะรุ่นเก่ามันจะเป็นแบบเฉดเดียวกันตลอดทั้งเส้นมันจะดูหน้าหนาทึบๆไปนิดหนึ่งตัวนี้ก็ดูแบบมีสีสันขึ้นมาหน่อยส่วน LX ก็จะเกลี้ยงๆตามสไตล์เขาจุดแตกต่างคร่าวๆก็ประมาณนี้ใครที่ชอบความเป็นสปอร์ตนะแล้วก็จะซื้อไปแต่งต้องบอกเลยว่าไอ้รุ่น เอส หนึ่งสองห้า นี่มันดุดันเข้มดีจริงๆแล้วก็แต่งขึ้นแต่ถ้าเกิดใครสาย clean ชอบเรียบๆหรูๆขับแบบไม่แต่งก็หล่อก็สวยแนะนำตัวนี้ฮะ LX หนึ่งสองห้า แถมประหยัดตังค์ด้วยนะเพราะว่าตัว LX หนึ่งสองห้า นะครับถึงมันจะเป็นรุ่นพิเศษรุ่น White Edition เนี่ยราคาค่าตัวเขาอยู่แค่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองส่วนตัวนี้นะฮะ เอส หนึ่งสองห้า ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อย บาทซึ่งราคาของสองรุ่นนี้นะฮะส่วนต่างจะอยู่ที่ แปดพัน บาทเราก็ดูเอาว่าไอ้ แปดพัน บาทที่จ่ายเพิ่มเนี่ยกับอุปกรณ์เก็บดำต่างๆกับเราได้เป็นรุ่น เอส หนึ่งสองห้า กับไอ้ แปดพัน บาทนี่มันคุ้มกันหรือเปล่าก็ลองเลือกดูฮะแต่ต้องบอกว่าสีเหลืองตัวจริงๆของเขานี่ไม่เหมือนกับในภาพที่เรากำลังดูอยู่นะเพราะว่าเคยถ่ายจากกล้องหลายๆตัวแล้วถ่ายออกมายังไงมันก็ไม่เหมือนสีจริงเพราะสีจริงสวยกว่าในรูปเยอะบอกเลยใครอยากดูสีจริงๆว่ามันสวยขนาดไหนก็มาดูตัวจริงได้ที่ Vespa Ratchada ได้เลยครับสีนี้ยังไม่น่าจะมีวิ่งบนถนนเท่าไหร่เพราะว่าเหลืองก่อนหน้านี้ที่ทำในรุ่น เอส หนึ่งสองห้า Sprint หนึ่งสองห้า มันคนละเหลืองกับตัวนี้นะมันเข้มกว่าเหลืองตัวนี้มันดูแบบพาสเทลดูแบบมีความ clean มากกว่ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกช่องทางของทาง Vespa Ratchada เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok หรือ line Official หรือจะโทรเบอร์ตรงหาพี่ตุ๊กเลยก็ได้ ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ